ไอ้กีดไอ้กีดไอ้กีด ลุกขึ้นไปโรงเรียนมันสวยแล้ว ไอ้กีด ฮัลโหลไอ้กีด
อิหยังอิงอ้ายเล่นเกมอยู่
มัวแต่เล่นเกมเฮ็ดการบ้านแน่ส่งมื้ออื่นเด้อิงสิโทรมาบอกให้อ้ายเฮ็ดการบ้าน
โอ้ยอ้ายเล่นเกมอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยอิงเฮ็ดซอยก็ได้ดอก แค่นี้เด้อ
ไอ้กีดไอ้กีดไอ้กีด
สิเฮ็ดหยังนะอิง
บ่ได้เฮ็ดหยัง ลูกไปอาบน้ำมันสวยแล้วเนี่ย ไปเร็วๆป่ะ
แสงเงียบเหงาเหงาฉันนั่งมองดาวแล้วคิดถึงเธอ
มันสวยแล้วไปอาบน้ำ
พูดให้เธอได้เจอ แต่พอถึงเวลานั้นก็พูดไม่ออกสักที อยากจะบอกไปว่าใจฉันรัก แต่มองดูเธอหลับลงเบาๆ คำว่าอ้ายหลับอยู่ก็ลอยเข้ามาเบาๆเหมือนเป็นคำ I love you ที่พูดจากใจ
อิง ครูฝากมาบอกว่าเธอมาโรงเรียนสายบ่อยแล้วเดะอาจสิติดมศได้
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะหลิวเฮาบ่อยากติดมศ
เธอก็แค่เซามาโรงเรียนสาย มาให้ทันแถวก็แค่นั้นล่ะ
แต่ว่า
เฮาว่าเธอน่ะ ควรเป็นห่วงอนาคตเจ้าของก่อนเด้อิง เซาไปดูแลไอ้กิจได้แล้ว เป็นภาระซื่อๆคิดเบิ่งดีๆเด้ออิง เธอสิดูแลเลาไปเพื่อหยังบ่มีประโยชน์อิหยังกับชีวิตเธอเลย มีแต่สิเฮ็ดให้ชีวิตเธอลำบาก เซาไปดูแลไอ้กิจได้แล้ว เป็นภาระซื่อๆคิดเบิ่งดีๆเด้ออิง เธอสิดูแลเลาไปเพื่อหยังบ่มีประโยชน์อิหยังกับชีวิตเธอเลย มีแต่สิเฮ็ดให้ชีวิตเธอลำบาก
คิดๆไปแล้ว มันก็เป็นคือจั่งหลิวว่านั่นล่ะเนาะเฮาสิดูแลไอ้กิจไปเฮ็ดหยังบ่มีประโยชน์หยังเลย ต่อไปนี้เฮาสิบ่ดูแลไอ้กิจอีกแล้ว ฮัลโหลไอ้กิจ
อ้ายหลับอยู่
บ้า มาบอกฮักหยังยามนี้ I love you love you อ้ายกิต อ้ายกิต ตื่นอาบน้ำไปโรงเรียนได้แล้วจ้า ป่ะจ้าไปอาบน้ำ อ้ายกิต มาจ้า เดี๋ยวน้องถูหลังให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ต้องบ่ต้อง อ้ายถูเองได้อยู่ อิงไปนั่งรอก่อนไป อ้ายอาบน้ำก่อน
จ้า
อุ้ย ผีเข้าติวะ
ในเวลาค่ำคืนที่แสน
กินข้าวจ้า เดี๋ยวน้องป้อน
ฉันนั่งมองดาวแล้วคิดถึงเธอ คำบางคำอยากพูดให้เธอได้เจอ แต่พอถึงเวลานั้นก็พูดไม่ออกสักที อยากจะบอกไปว่าใจฉันรัก แต่มองดูเธอ
มาคาเฟ่เฮ็ดหยังอิง คือบ่กลับบ้าน ไผสิจ่าย มันเปลืองเงินเด้
เออน่า เดี๋ยวอิงจ่ายเอง
น้ำค่ะคุณลูกค้า
เอ้า แล้วหลอดเด้ครับ
อุ๊ย พอดีลืมอะค่ะคุณลูกค้า สักครู่เด้อค่ะ เดี๋ยวไปเอามาให้ หลอดค่ะคุณลูกค้า
ดูแลดีขนาดนี้ แอบมักอิงวะเนี่ย
บ่ บ่ได้มัก
บ่มักจั่งใด เอาหลอดมาเสียบให้ขนาดนี้
ก็เขาเอามาให้สองหลอด มันก็คนละหลอด
นั่นล่ะ เขาเอิ้นว่าดูแล อย่าปากแข็งหลาย แอบมักก็บอกมาโลด
อ้ายบ่ได้แอบ แค่เอาหลอดปักให้ซื่อ
ๆ ปากแข็ง แค่บอกฮักซื่อมันสิตายติ
ก็บอกแล้วบ่ได้ฮัก บ่ได้ฮัก
หั้นแน่ บ่ฮักคือหน้าแดง ยอมรับมาซะดีๆ ว่าอ้ายน่ะฮักน้อง
ก็หน้าแดงตั๊ว มีอารมณ์แหม
อุ๊ย มีอารมณ์ทางเพศติ
อารมณ์โมโหเนี่ย
อ้ายฮักน้อง อ้ายฮักน้องบอกมาแหม บ่ต้องเขิน อ้ายฮักน้องแม่นบ่ อ้ายฮักน้อง อ้ายบ่ต้องปากแข็ง อ้ายบอกมาแหม
เออ อิง คืออ้ายลืมส่งงานครูอะ อิงกลับก่อนเลยเด้อ
อิงรอได้ ไปส่งงานแป๊บเดียวเอง
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวอ้ายกลับเองก็ได้ กลับก่อนเลยเด้อ อ้ายไปก่อน
อ้ายกิต
ดมอ้ายเฮ็ดหยัง เป็นหมาติ เออ แล้วแม่นน้องบ่ที่เขียนจดหมายน้อยมาหาอ้ายอะ
แม่นจ้า
น้องมีธุระอิหยังกับอ้าย คือนัดอ้ายมา
อ้ายกิตมีเมียไป
เฮ้ย อ้ายเรียนอยู่ สิมีได้จั่งใด
ถ้าจั่งซั้น น้องขอเป็นเมียอ้ายได้บ่
ฮะ ว่าจั่งใดเกาะ
แพทลืมโต แพทลืมโต คือจั่งซี้จ้า แพทนะแอบมักอ้ายกิตมาแต่โดนแล้ว อยากขอโอกาสทำความรู้จักกับอ้ายกิต
อ๋อ อ้ายชื่อกิตครับ
น้องชื่อแพทเด้อ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักจ้าอ้ายกิต
ครับน้องแพท เฮารู้จักกันแล้วเนาะ แล้วจั่งใดต่อ
เอ้า อ้ายกิต กวนตีนบ่เนี่ย แพทหมายถึงทำความรู้จักให้มากกว่านี้
อ๋อ อ้ายชื่อกิต
น้องชื่อแพท
อ้ายอยู่บ้านนาดีเด้อ
น้องอยู่บ้านหนองผักเลาะจ้า ยินดีที่ได้รู้จัก โอ้ย บ่แม่น กวนตีนจั่งซี้ จับทำผัวเดี๋ยวนี้ซะบ่
ใจเย็นๆ น้อง เรียนบ่ทันได้จบอยู่
น้องหมายถึงคบกับอ้ายแบบเป็นแฟนน่ะจ้า แบบค่อยๆ เรียนรู้นิสัยใจคอกัน ไปเที่ยว ไปกิน ไปเบิ่งหนัง ไปคาเฟ่ อิหยังแบบนี้อะจ้า
อ๋อ ถ้ามันบ่ได้เฮ็ดให้แรงค์อ้ายตก อ้ายก็บ่ได้ว่าหยังดอก
แสดงว่าได้แม่นบ่จ้า ปะอ้าย จั่งซั้นเฮากลับบ้านกันดีกว่า
มันกล้าดีจั่งใดมายุ่งกับน้องแพทของกู
จัดการมันเลยบ่ลูกพี่ ผมมีแผน
ว่ามาดูบิว